สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวล่าง ตรงชุดที่สองจากสูตรเดินห้าตัวให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ เป็นสูตรใหม่ สูตรใหม่ ทดลองวัดดู สิบล่างสามสูตรเดินห้าตัวนะครับ สูตรใหม่ที่ยังเดินไม่หลุด สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบล่าง หนึ่งสองสามสี่ ห้า สูตรที่สองได้สองสามสี่เจ็ดแปด สองสามสี่เจ็ดแปด สูตรที่สามได้แปดเก้าสามสี่ห้าแปดเก้าสามสี่ห้า กำลังเดินดีนะครับเดินระยะยาวแล้วแหละ แต่เอามาให้ดูเพียงแค่นี้นะครับ จะเดินต่อหรือไม่ไม่อาจทราบได้ถ้าเดินต่อก็มีนะครับ ส่วนหน่วยล่าง สามสูตรเดินห้าตัว ที่หนึ่งได้แปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้า สูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม แปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม สูตรที่สามได้ แปดเก้าศูนย์สองสี่ แปดเก้าศูนย์สองสี่ จับชนกันดูนะครับ ชนสามสูตรเด่นชุดสุด ชน สองสูตรคือตัวรองนะครับ สิบล่าง หน่วยล่าง ชน หนึ่งมี หนึ่งมีหนึ่งตัว สองมี สองตัวสามมี หนึ่งสองสามตัวสี่มีสามตัว ห้ามี หนึ่งห้ามีสองตัว เจ็ดมีหนึ่งตัวแปดมีสองตัว หลักหน่วย เห็นเลย แปดเก้าศูนย์มาสามตัว หนึ่งมาสองตัว ลูกเด่นสิบล่าง สามสี่ ลอง สามสี่ ตัวรองคือ สอง ห้า เพื่อเด่นหลุด อาจมาตัวรอง แปด สองห้าแปด หลักหน่วย เด่น แปดเก้าศูนย์รองหนึ่ง จับคู่ได้ดังนี้ จับคู่ล่างตรง เอาคู่ล่างตรง สามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่แปด สี่เก้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สองแปดสองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดแปด แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง ถ้าสูตรนี้เดินต่อล่างตรงก็อยู่นี่ กรอบนี้นะครับ ล่างตรง ในที่เด่นสุดคือสามสี่แปดเก้าศูนย์ นี่คือชุดเด่น เด่นที่ยังไม่เคยหลุดเนาะ กันเด่นหลุดจะมาตัวรองนอกกรอบนะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับ อันนี้ลอง อันนี้ลอง ลอง นี่ชุดเด่น นี่เป็นชุดเด่น หกตัว สองสามหก สามสี่แปดเก้าศูนย์ มีเด่นมีหกชุดนี้นะครับ ถ้าเอาแต้มมาตัด แต้มล่าง หนึ่ง สองเจ็ดศูนย์ เด่นล่าง หนึ่งสี่หก แปดเก้ากับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ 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 หนึ่งสี่หกแปดเก้า หนึ่งสี่หกแปดเก้า แต้มล่าง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ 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 ถ้าเด่นในสูตรนี้ จะมีสามตัวนี้นะครับ เป็นสูตร หกสูตร จากหกตัวเหลือสามตัว ชนชนสามสูตรชนแต้ม เด่นอีกสองสูตร ซึ่งว่าแต้มเข้านะ แต้มคืออะไร ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด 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 ดูตัวรองก่อน อันไหนถึงสามตัวหนึ่งสี่หกแปดเก้า หนึ่งสี่หกแปดเก้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ตัวรองที่เด่นชวนสามตัว เป็นตัวรองเนาะ ตัวรองที่เด่น ชนสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ตัวแรงตัวรองที่เด่น ในวงกลมนะครับ เด่นสุดก็อยู่ในวงกลมหนึ่ง สิบหกกย หกเจ็ด สำหรับชุด ตัวล่างตรงที่สองก็ได้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ